พระวาจาประจำวันพฤหัสบดีที่ 24 ธันวาคม 2020 สัปดาห์ที่ 4 เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า บทอ่านจากหนังสือซามูเอลฉบับที่ 2 เมื่อกษัตริย์ดาวิดทรงเข้าไปประทับในพระราชวัง และองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานความสงบจากศัตรูโดยรอบ กษัตริย์ตรัสกับประกาศกนาธานว่า ดูซิ เราอยู่ในวังสร้างด้วยไม้สนสีดา แต่หีบของพระเจ้ากลับอยู่ในกระโจม นาธานทูลตอบว่า พระองค์ทรงคิดจะทำอะไร ก็โปรดทำเถิด เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับพระองค์ แต่ในคืนนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่นาธานว่า จงไปบอกดาวิดผู้รับใช้ของเราว่า เราให้ท่านเลิกเลี้ยงแกะในทุ่งหญ้า มาเป็นผู้นำอิสราเอล ประชากรของเรา เราอยู่กับท่านไม่ว่าท่านไปที่ใด เรากำจัดศัตรูทั้งปวงที่ท่านเผชิญหน้า เราจะทำให้ท่านมีชื่อเสียง เหมือนกับผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน เราจะเลือกที่แห่งหนึ่งให้อิสราเอลประชากรของเราตั้งหลักแหล่ง เขาจะอยู่ที่นั่นโดยไม่มีใครรบกวน เราจะสร้างราชวงศ์ให้ท่าน เมื่อท่านสิ้นชีวิตในวัยชรา และถูกฝังไว้กับบรรพบุรุษแล้ว เราจะตั้งเชื้อสายคนหนึ่งของท่าน ซึ่งเป็นบุตรของท่าน ให้เป็นกษัตริย์ต่อจากท่าน เราจะพิทักษ์รักษาอาณาจักรของเขาให้มั่นคง เราจะเป็นบิดาของเขา และเขาจะเป็นบุตรของเรา ราชวงศ์และอาณาจักรของท่านจะมั่นคงอยู่ต่อหน้าเราตลอดไป อำนาจปกครองของท่านจะตั้งมั่นอยู่ตลอดไป พระวรสารบุญลูกา เวลานั้น เศคาริยาผู้เป็นบิดาได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม จึงกล่าวพยากรณ์ดังนี้ ขอถวายพระพรแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าแห่งอิสราเอล เพราะพระองค์เสด็จเยี่ยมและทรงกอบกู้ประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงบันดาลให้พระผู้ทรงอำนาจ เกิดจากราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิดผู้รับใช้พระองค์ ตามที่ทรงสัญญาไว้ โดยปากของบรรดาประกาศกผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ตั้งแต่โบราณกาลว่าจะให้เรารอดพ้นจากศัตรู จากเงื้อมือของผู้ที่เกลียดชังเรา ทรงสัญญาว่าจะทรงแสดงพระกรุณาแก่บรรพบุรุษของเรา ทรงระลึกถึงพันธสัญญาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ และคำปฏิญาณที่ทรงให้ไว้แก่อับราฮัมบรรพบุรุษของเรา ว่าจะทรงช่วยเราให้พ้นจากเงื้อมมือของศัตรู เพื่อรับใช้พระองค์โดยปราศจากความหวาดกลัวใดๆ ให้เราเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และชอบธรรม เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ตลอดชีวิตของเรา ส่วนเจ้า ทารกเอ๋ย เจ้าจะได้ชื่อว่าเป็นประกาศกของพระผู้สูงสุด เจ้าจะนำหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อเตรียมทางสำหรับพระองค์ เพื่อให้ประชากรของพระองค์รู้ว่า เขาจะรอดพ้น เพราะบาปของเขาได้รับการอภัย เดชะพระเมตตากรุณาของพระเจ้าของเรา พระองค์จะเสด็จมาเยี่ยมเราจากเบื้องบนดังแสงอรุโณทัย ส่องแสงสว่างให้ทุกคนที่อยู่ในความมืดและในเงาแห่งความตาย เพื่อจะนำเท้าของเราให้ดำเนินไปตามทางแห่งสันติสุข ข้อคิด เชิญชวนเราเปิดใจรับพระวาจาที่เศคาริยาผู้เป็นบิดาได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม กล่าวพยากรณ์ว่า ส่วนเจ้าทารกเอ๋ย เจ้าจะได้ชื่อว่าเป็นประกาศกของพระผู้สูงสุด เจ้าจะนำหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อเตรียมทางสำหรับพระองค์ เพื่อเราจะได้เข้าใจในพระวาจา เศคาริยารู้ว่ายอห์นคือใคร ต้องทำอะไร และทำเพื่อใคร และยอห์นเองก็รู้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าคือใคร เกิดจากราชวงศ์ใด เสด็จมาจากไหน มาเพื่ออะไร และจะเสด็จกลับไปที่ใด ดังนั้นให้เราตั้งใจทำตามพระวาจา ด้วยการตระหนักและรับรู้อยู่เสมอว่า เราเป็นคริสตชน เราเป็นศิษย์พระคริสต์ และเราเป็นบุตรแห่งความสว่าง เราควรจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไร ตามหนทางแห่งสันติสุข ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ 2020